สวัสดีครับวันนี้เราจะออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนบนกันครับด้วยการดันกลางเหยียด สวัสดีครับวันนี้เราจะออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนบนกันนะครับเหมือนเดิมครับ Beginner นะครับให้ตามด้านนี้เลยครับส่วน Advanced นะครับให้ตามฝั่งนี้ครับว่าแล้วเริ่มมาเลยครับ มาท่าแรกนะครับ โอเค นะครับของ Beginner นะครับเข่ากับเท้าวางที่พื้นระดับกลางนะครับให้เข่าวางที่พื้นส่วน Advanced นะครับให้ยกเท้านะครับเหยียดยืดนะครับพร้อม นะครับเริ่มครับลง นะครับขยับมาด้านข้างนะครับมาด้านข้างนะครับแล้วขึ้นครับเอาใหม่ครับ ขยับมาข้าง ข้างขยับกลับแล้วขึ้นดีครับลงมาข้าง ข้างขยับกลับดันขึ้นดีครับลง ข้าง ข้างขยับดันขึ้น ลง ข้าง ข้างขยับดันขึ้นมาลง ข้าง ข้างขยับดันขึ้น ลง ข้าง ข้างขยับดันขึ้นดีครับนิดเดียวลงมา ดีนะครับเหมือนไหล่หามือนะครับดันขึ้นอ้าวลง มา มานะครับขยับ แล้วขึ้นนิดเดียวหลังตรงไว้ มา มา ขยับเที่ยวเดียวครับ ลง มา มาขยับดันขึ้นโอเคครับท่าต่อไปนะครับเตรียมนะครับอันนี้เราจะมุมปรับลงนิดนึงนะครับพร้อมครับเริ่มครับลงมานะครับดันขึ้นนะครับ ลงมานะครับดันขึ้นนะครับเหมือนเราลงเฉียงไปนะครับ ดีครับของ beginner นะครับเข่ากับเท้านะครับให้แตะพื้นนะครับระดับกลางนะครับ ให้เข่าอย่างเดียวส่วน พวก advance นะครับเหยียดยืดนะครับเท้าดันลง ดีครับ เริ่มเลยมาไล่ต่อเนื่อง อีกนิดเดียวครับ ลงมา ดันขึ้น ลงมา ดันขึ้น ลงมา ดันขึ้นครับหายใจเข้าลึกๆดันผลัก หายใจเข้าลึกๆดันผลักดีครับมาใหม่ ดันผลัก อีกนิดนึง ใช่แล้วใช่แล้วมาปึ๊บ ดันขึ้น มา ดันขึ้นนะครับเวลาดันกลับมาหาทางสะโพก ครั้งเดียวครับ โอเคทิ้งตัวลงนอน นะครับเท้าวางแขนเหยียดยืดออกไปนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ ยกตัวนะครับมือชิดแขนชิดขากลับไป มานะครับดึงตัวขึ้นนิดนึง ของ advance นะครับ พยายามยกเท้าขึ้นด้วยเวลาที่เราดึงตัวกลับมา ดีครับ วาดแขน ครับ Beginner พักมือที่พื้นได้นะครับ ดีครับเวลากลับมา แขนเหยียดยืดนะครับแนบชิดตัว ยกตัวขึ้น ดีครับขึ้น มา ขึ้น มา ขึ้น มาใช่แล้วครับ ขึ้น มานิดเดียว ขึ้น มาครั้งหนึ่งขึ้น มาโอเคครับท่าต่อไปดันตัว นะครับ Beginner นะครับเข่าเท้าวางนะครับดับข้างเข่าอย่างเดียว Advance เหยียดเข่าไปพร้อมครับเริ่มแขนเหยียดยกขึ้น นะครับลงมากางออกด้านข้างครับ สลับมือ กางด้านข้าง สลับมือครับ แขนเหยียดยืดยกนะครับพยายามให้ขนานพื้น นะครับ ขึ้นด้านบนหนึ่งครั้งนะครับ กางออกด้านข้างหนึ่งครั้งสลับ นะครับมา ดีครับ ขึ้น นะครับขึ้น มาสุดท้ายครับขึ้น อ้าวท่าต่อไปนะครับเตรียมนะครับขยับมือนะครับศอกให้ชิด ตัวนิดนึงนะครับ ว่าแล้วลงครับลง บีบศอก นะครับดันขึ้น นะครับพยายามเน้นที่ข้อศอกครับลงบีบศอกดันขึ้น ดี ลงบีบศอกดันขึ้นนะครับศอกพยายามให้ชิดตัวไว้ครับ บีบศอกดันขึ้นของ advance นะครับขาเหยียดยืด นะครับเงือบกลางงอเข่าช่วยนะครับส่วน beginner นะครับ เข่ากับปลายเท้าวางที่พื้น นั่นแหละครับดีครับลงหน่อย ลงมา ใช่ ดันกลับหายใจออก ลงมาหายใจเข้าลึกๆดันกลับหายใจออก ลงมาหายใจเข้าลึกๆดันกลับหายใจออก ขอเที่ยวเดียวครับ ดัน นั่นละโอเค นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับส่วนบนในวันนี้